นายใหญ่ภาค 5 ขวัญใจมหาชน พลตำรวจโท กิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 สั่งขับเคลื่อนเต็มพิกัดพลตำรวจตรีธวัชชัย วงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่ เปิดยุทธการบุกบ้านอันธพาลเชียงใหม่ ย้ำบังคับใช้กฎหมายแก๊งอันธพาลป่วนเมืองอย่างเข้มข้น
วัยรุ่นที่จะมีกลุ่ม แก๊ง อันธพาลวัยรุ่น ทุกกลุ่ม นะครับ ที่จับกลุ่มกัน นะฮะทั้งก่อเหตุและยังไม่ได้ก่อเหตุ ในจังหวัดเชียงใหม่ มีเทรนเนอร์มวยนะฮะเทรนเนอร์มวยเนี่ยชื่อนายประวิทย์นะฮะอายุ 33 ปีก็เป็น อยู่ในค่ายมวยที่ ไวท์แคทอยู่ที่หางดงนะฮะก็พาเพื่อนมวย อีก 3 คนเพื่อนนักมวยอีก 3 คนรวม 4 คนก็มาซ้อมมวยในเขตอำเภอเมืองนะครับจนกระทั่ง ในกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาทำร้ายก็หลบหนี
ผู้เสียหายก็ ขอขอบคุณนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจนะครับ แล้วก็ ผู้กำกับ
ฮอตเนี่ยนะครับแล้วก็ ติดตามมาตลอดนะครับ เพราะว่าก่อเหตุในพื้นที่ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับมีการแข่งรถนะครับเช่นคันคอนะครับที่ออกข่าวไปนะครับอันนั้นเราก็จับกุมดำเนินคดีนะครับ แล้วก็มามีปัญหากับกลุ่มปันบังนะครับ เมื่อประมาณวันที่ 24 เมษายนนะครับ แล้วก็เราก็ติดตามความเคลื่อนไหวมาตลอดนะครับ ซึ่งพอรู้ว่ากลับเข้ามาที่บ้านที่หางดงนะครับ แล้วก็ดำเนินการเข้าดำเนินการจับกลุ่ม
การในงานผู้จัดการผู้จัดการและสั่งกำการปิดล้อมตรวจค้นนะครับวันนี้เราใช้กำลังตำรวจ100กว่านายนะครับจากทุกภาคส่วนทั้งตำรวจตมตำรวจท่องเที่ยวตำรวจภาค 5เชียงใหม่แล้วก็สภ.เมืองภูมิก็มีแคมป์เดือดนะครับเข้าปิดล้อมตรวจค้นหอพักต่างๆแล้วก็จับคนต่างด้าวได้ประมาณ30 คนกฎหมายนะครับเราก็นำมาปิดล้อมตรวจค้นผลักดันออกไปนะครับ ในกรณีที่เป็นคนไทยที่ก่อเหตุก็จะดำเนินคดีอย่างเข้มงวดนะครับก็จะทำให้เชียงใหม่ปลอดภัยที่สุดครับขอบคุณครับ
ผู้การตำรวจลำพูนติวเข้มปราบปรามยาเสพติดดีเด่น พร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างจริงจัง วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 เวลา 13:30 น.พลตำรวจตรี บุญยวัฒน์เกิดกล่ำผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน และข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ทุกแผนงานที่เกี่ยวข้องประชุมบริหารงานตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 พร้อมมอบใบประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการตำรวจที่มีผลการปฏิบัติงานด้านการปราบปรามยาเสพติดดีเด่น จับกุมยาเสพติดรายสำคัญ และเป็นผู้มีจิตวิญญาณแห่งการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โดยการช่วยเหลือเด็กที่พลัดตกจมน้ำอย่างทันท่วงทีจนได้รับความปลอดภัยสมควรได้รับการยกย่องและถือเป็นแบบอย่างที่ ดีแก่ข้าราชการตำรวจณห้องประชุม1ตำรวจภูธรจังหวัด ใหญ่ตำรวจภาค 5 ขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาพลตำรวจตรี มานพเสนากูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยพันตำรวจเอกรัฐพลน้อย ช่างคิดรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย และข้าราชการตำรวจกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายประชุม VCT ขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดขององค์ตำรวจภาค 5 โดยมีพลตำรวจโทกิตถาพลวิสาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานณห้องประชุม1ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ตำรวจสภ.ห้วยไร่ภูธรจังหวัดแพร่ช่วยเหลือชาวบ้านประสบวาตภัย เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 เวลา 11 นาฬิกาพันตำรวจโท วิทูล ตั้งวุฒิสาร สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรห้วยไร่จังหวัด แพร่ มอบหมายให้กาพันตำรวจโทวิทูลศรีตะวันสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธร ห้วยไร่จังหวัดแพร่และพันตำรวจตรีนันทวัฒน์หวังสวัสดิ์สวปสภ.ห้วยไร่พร้อมข้าราชการตำรวจจิตอาสาสภ.ห้วยไร่ดำเนินการเข้าช่วยเหลือจิตอาสาภัยพิบัติร่วมซ่อมแซมและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณบ้านเรือนประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยในพื้นที่ตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ดังนี้ 1. บ้านเรือนประชาชนบ้านหาน้ำหม้อหมู่ 6 ตำบลห้วยไร่ 2. ต้นไม้โค่นล้มทับบ้านนายอุดมภูศิริศบ้านหาน้ำหม้อหมู่ 6 ตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน